ได้ยิน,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 นว,ว่าปีนี้เนี่ยแค่ไปปีนี้หั่นกุ้ะเก่าระบาดปีนี้จัหั่นมาหั่นได้เอาพังไปพังไปจำได้เนะี่ยค่อยไปนี่แนละ้ว <c ười> ค่อยไปสิพ่อได้ใช่พ่อ,อนี่หั่นกุ้เก่าว่าปีนี้โอ้หั่นนี่จะขายมันแล้วเนี่แห่มันแล้วอ,อ,อ๋อเดี๋ยวหน้าคือสีสบ,บายเอาเมนไหนเนาะบอกเนี่ยมัน,มนเมนเดี๋ยวหน้าคือสีสบ,บายว่าใช่ยังกระเทยไปดับใช่ดำบใช่น้าก้อนหินแห้งบ่กดิเนี่ยดำบหน้าแห้งนเลยเดี๋ยวน้าแห้งสักดูมั้ยวะ เดอนี่หล่นเลยนกพอพี่น้องเลยเออเริ่พี่น้องเด้อแห้งปีแล้วันนี้เนาะนี่เด้ออ่ากำลังดูตั้งกล้องไม้ก่อนเนาะนี่พี่น้องเลยโอ้ยคลักๆๆๆๆๆนี่เด้อกาเนากพอดีงามพี่น้องเลยนี่เด้ออือเอาเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง đây chắc chỉ chẳng của đây đó vì nó Nè ơi nhìn ngân trang nhiều ba mẹ Hãy พี่น้องเอ้ยกราบสบายดีเด้อพี่น้องกราบสบายดีสวัสดีผมเป็นพี่น้องเอฟซีเบิ้ลสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยโบบายชีวิตทางฝั่งลาวเด้อเนาะดีบายชีวิตทางฝั่งไทยทางต่างประเทศเนาะพ่อพี่น้องเนาะยินดีตอนขับเข้าวสุซองของบอยจิตอุทุมพรคือเก้าเอดเด้อเนาะพ่อพี่น้องวันนี้ก็ได้ <c oughs> อ่าฮอดปีฮอดขวบฮอดเดือนได้พี่น้องเอ้ย บัดนี้เนาะทางบัิจิกเองกับพาพ่อแม่พี่น้องเอฟซีออกไฮออกหน้ามาดำไฮดำหน้าได้พี่น้องไอ้ตัวไปนี่ก็ได้น้องบัดนี้ก็ได้ฮอดเดยพี่น้องไอ้นี่แหละเงินว่าซ่าไหซ่าหน้าเฮาเนาะซ่าไหซ่าหน้าเฮาพี่น้องไอ้ฮอดย่ามดำไฮดำหน้ากับดำหน้าเนาะฮอดย่ามเข้าบ้านกับผู้ถ่าผู้แก่กับอุ่นกันอยู่เพื่อนอยู่ซาาเนาะพ่อพี่น้องไอ้ตอนนี้ก็อุ่นกันอยู่ให้อยู่หน้าเดี๋ยวนี้ไง ชาวบ้า,บานชาวเมืองออกให้อองน,นาเบิดอยู่บ้านให้กลัวบ้านห้างนอ้นองพ่อ <c> พ <ười> ี่นอ้นองกนะัเมื่อวานน้องพ่อพี่น้องเนาะทั้งไปจิตเองกัสชิมาลูก้าอยู่ในรอบตอนเศร้าพี่น้องเลยอยู่ในรอบตอนเศร้าเนาะเพราะว่าคืออยู่ในช่นวงลูก้านี่เดีย๋ยวสีให้ทั้งนานาสนนามีนาครับพ่อกับแม่ลูกท่าซะพี่น้องเลยแต่ว่ามื่ออื่นนี่สดำมือนี่ ดํานี่บ่บ่จิตเองสิยุดเนาะยุดดํายุดไทยนะแหละดูดน้ําดูดในพร้อมเนาะพ่อพี่น้องสิไปซื้อน้ํามันน้ํามันนําแน่เอาพี่น้องเอ้ยจังได๋ก็เป็นกําลังใจให้ในเด้อเนาะพ่อพี่น้องมาบัดนี้ก็ได้อ่าเปลี่ยนมุมกล้องก่อนเป็นันน่ะปรับกล้องก่อนบัดนี้ก็ได้เนาะนี่ดทองผ้าจมใสบงงุนมิ่งนี่ปาเนาะคืออยู่สูงแต่ไล่ะ Ơ, à, phi long người mơ vừng đơ, nó phìn đấy cả thì bà hao đụt bạn mưa năn thì nòng cả thứ ba à, nhau để đây nhìn đi phi long người nhà nhau đây phi long người nhau đây nhìn đi đó nhau khác nhau nè nào kho đầm léo phi long người vẫn định cái này Vâng, xì phải hà kho cá mè con long mina con qua chưa nhìn đây Bob gì mì ừ. Bà... Bà... nam oh, năng năng th... ừ. oh, đi mmmm chuông đi đong ghi môn nha mía nang này nang hoa bé bomeni nho nang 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 สบายดีสบายดีเออมัดกะลูกกะมัดกะลูกกะลูกกะเอ่อี่ไได้ยินว่าปีนี้จังไดไปปีนี้หั่นกูวะเกะ่าระบาดปีนี้จะหั่นมาหั่นได้เอาข้างไปข้างไปจะทำได้นะ <laughs> ค่อยไปนี่แหละค่อยไปที่พอได้ใช่พอค่อยมากนี่สบายดีสบายดีปีนี้หั่นกูเก่าระบาปีนี้โอ้หั่นนี้จะทำมันเลี่ยวมันเลี่ยวอ่ะเออเดี๋ยวหน้าขึ้นชิสบายเอ้าเมนเนี่ยเนาะบอกเนี่ยมันเมน đèo na cứ xì sầm bài với cha, đâm cái hết bài, đâm xì đâm xì na cõi thiêng hèng bao đi nè, đâm na hèng này đấy, đâm na hèng, sắc đồm à bao, bao, nọ, hồi phía đông đây, cả bố mi nam hàng giặc mà cái đấy ôi, nó, trên mồ phân đâm, mật giặc đâm, mướn cái ba bài đi, bài đi, เอานั Finally, ety, ่นหละพี hmm. ่นองเลยแต่ถ mm. sí, ือว so ่ามาลูกกะก่อนแกเอาจักมัดมานี่จักรอืมพออยูะปะพออยู่พอเยู่สิเดินพี่นองเลยอันนี้ได้แชาหนิโอ้ยมันอนเผาป่ะอ่านีกหนึ่งติดชากับใบยูนึ่ง Manang lưng phân phi đong người như thế Man hát hân hinh bà phi đong hinh bà Mother Thình bất cốp nơi mày Up! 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 มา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 จล่ั้นไหนเอ้ยเนี้ยกาเห็นกับพ่อเห็น้องอีฟซีบึงไทยคลิปพ่อมเด้งก็หมักสดีน้ำแน่นี่เนาะหมักซาดินะซาดินอ่านกก่อนพี่รองเลย่า่งชิบไปนอนดิฮะโอ้แบนอนอย่น้ำเมคุณบอ มา abei, โอ้วันก็ได้ละมันมีน้ำในนี่แนเนอ่ะคำแห่งก็แห่งอย่างดีก şey> ้าลูกกล้าแบบนี้นะดีเลยคันีว่าันแรกคืออะรลยกขันเจถึงล็อกขันพีล็อกขั้น้ีมันล็อกขั้นไนย์ไปฉันตรงนี้มันแบบไปใส่ให้ยิ่เขาไปหน่เข้ đây chắc, sếp hai chiếm mặt, bát ra ao nó mà mhm nó mhm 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 ตั้งกล้องหม่งกันเนาะนี่พี่น้องเลยโอ้ยคัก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 นี่กล้าเนาะพอดีงามพี่น้องเลยนี่เลยเอาเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องใช่จัดจีจ่างผู้ใดแล้วผูนี้เนาะเนี่ยเอ้ยมีเงินจ้างอยู่บ้านแม่เอาผู่ได้หาว่า เดียร์เไปคาเค่วเดียร์ไหเพือนเยาเดียวในเยือนสิลูกเขาไปนล่คุยออยู่เดี๋ยวเขาบางบางมาที่้องเลยบันีกไดดินกำลังใจให้เนีอยเด้อเนาะโอ้โอยากชิบอะไ้

ประมาณนี้ไก่ปุ๊บใส่บันทดีโยกก็กินดีเลยบม่จักบันทิบกินดีบม่จักคลำบ่มาเลี้ยงไว้เออานี่เป็นปั่นเขาตอนนี้อ่ยังไงนี่แหละแม่เราคลำไก่แม่เรานี่ยแตงเป็นคนบากินไก่ไค่มากินปี๊บขับไค่มันมากินนี่เป็นตัวไก่นะมากินตัวไก่อ๋อเริ่มแล้วนี่ อ่ามือเด็กคือว่าโชคเยอะ <c oughs> เลขั้งขั้งแรกเร้อพี่น้องเดิมมห่หมยปีไปกกอนตุกกานนำาบกวกเ่าเซนพันยูว,ว่าคนไปงานนะ่ะโทรมาดุดเด้อว่ามีิหนเขาวา่าันไปถ่ายหน้าโวยสัพพิโันได้ถ่านาอเนะแมน <c oughs> อน,นี้เอาเรือยแไปแล้ว ออนาย้อครันายน้ามาญานี่เนาะจักงาตูนเป็นตลอตลอผนายเ่ยขายาแฟก็ได้เฉาดีกาแฟกินกาแฟได้บ่นี่มาช่กาแฟชด่วเช้องบาชิ่วเดีให้เขาไข่ในยากาแฟได้กันกินกาแฟได้พี่น้องขาดนีร้อนนันี่แล้วเสียงจุ่มกาแฟบำลุงด้ มันนี่ยังไม่ได้กนะินด้อยู่นี่เฮ้ยก็ไม่กินไม่ไกินเ <c oughs> ลยปวดเจโรคก้าไม่เนอะปวดจะบโรคก้าดิปวดจะโรคก้าจะดด่มกินกับพี่ีิเ <c oughs> ออคลายตะเกกันนะมันพองขึ้นมาตื่นมาแลูกได้ว่าเบอยากเขาเบอยาเกินกพก่อนกับบยากขเขานะน้นอ,งอ,นองมาดูเด้ปมาพี่อ้องเอ้บันนี่กไน้อ่มาตอกน À. Tommy ừ. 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 à. à. ừ. à, thảo luận mặt đinh lễ thảo nó mặt đinh lễ nó Nhà ngang nó, mặt cạo mặt đâu bung kỳ đong nghề kìa nè nè đi nè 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 là nè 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 มันเห็ดไปกินเนาะนี่เนาะคำเห็ดขายก็คือเอ่อคำเห็ดขายก็คือแบบว่าไล่ออกมาได้กะผลผลิตก็คือขายเบิดดูได้พ่ออันนั้นคือพนันว่าเห็ดขายอันนั้นนะอันนี้เอาเห็ดพอแบบว่าแฮ่น้ำครม้น้ำครัวเขาเห็ดเขาเห็ดหน้าเขาเจาะเนาะเขาเขาเห็ดคายเลยเนาะ đây là ừ, đây, đây. mặt cá nói ừ. ừ. không bỏ không bỏ nhảy đấy hồi năng mân nắng nọ vài nữa này là nó sen co mưa anh leo nhảy đây này, cả mười nhảy oh ngam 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 à chụp con chụp được à khi đồng ơi đó đi đi Đây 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 này cái chắc tốt thì xong chưa 2, 3 tốt nó bây giờ hay chạy nhạy Ừ. Ừ. Cái thì đi. Hiện như mà xem chỉ kín. Cái gì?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  gì? Cái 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 าเดี <ma> ๋ยวนึงหน้าดิตะเก่าทรงขนาบเกน้าขึ้นเลยกาวาน้าดือปีนี้เด้อกาวาน้าพี่น้องไอ้ตะเกาวันพงม่ได้นี่ได้เด้อหกชิดชิดเอากพ่อรังานเลยบุตมันเลย สองแถวมันอ okay. well, uh, uh, so yeah> oh, oh, wow, ุ้มเนาะสงสาวมันะมันดำหน้าไ่ได้อุ้มเลยคือกันค่อยมันมันเปียกยวเใช้ที่ือไปใช้อืมันะเปีใดห่เนาะอะไเนาะยังห้มันยังห้เลยอ่ห้แล้วไยังเล่นไเลดุกเขาดุกเม่เขาไปทั้งเลยว่าคนบ้ายังเบียว่าคนที่ว่าเจา โมยืมกันบ่ลกอะใช้ดุกกะบมมีใช้ัวกะบมมีรถผมเ่ให้ฮะคืออะไเซลสิคือว่าบุ้งเนาะบุงนี่เป็นมเตนไงนี่เป็นบ่ปีนี้มีมื่อตนใครร้องน่าอนขัวกิน่อไรก็ไ่เห็นเนาะไงกใหญ่้นแล้วคุดปลูกอันมันต้นนเดินเพือนคือดุ นั่นแหละพี่น้องมามามินกระังใจให้ีนเด้อน้องพอพี่น้องเี่ยนไปวเ็มใจแล้เหรเหอด้เนาะถือถือก่อนเรอยู่มากิมาเทกกลูกพ่อยู่งกก็เลยเนาะชงเถ้าชงเถ้าจกว่างชงเถ้าก็เลยบอกน้อหนกว่าหน่อก็เลยบอกไปดึงอื่นหเออ ลูก้าทไมสิบเปนได้จะหน่อยงนี้าไกด้ไนนีมืออื่นพอได้จะได้ยุดน้ำาบนีอ่ะจะไปือนจะได้ยุดน้ำมืออื่นนะว่าเมื่อนี้น่ะนันพี่อะไรเห็ดเดียวเห็ดมบางแล้ว่าลอกเห็ดงามเห็ดนานทางทางบเซียงบางกะเกยดกขึ้ไหม้ยนี่ยันยันหมดเฉยหมครับอีกอย่างน่ะมันมัดดย mưa vâng, trời Nhìn khá mưa cho cấp đi ra là không mà thân cướp bên đấy phi đấy cần thằng cướp đi này cả ô phi đấy bạn này đấy cái thân này cái gì vậy Hãy subscribe nó ngam đấy chờ thì đấy xiên đấy phải cái đấy mình à. bên. Để không nói này oh. thôi mà đà đi đi cả đi đà đi đà đi thôi. ta nào, nó no. nó. No. <laughs> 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 นี่ก็เนาะอตุอันตังมานั่งข้างในบ่เมื่อยดอกมันมีมันบ่มีเรอเอินบ่แม่พาเฮ็ดสห้ซนาเนาะแจะใสผบ่ได้บ่แม่โอ้ยมึงนี่พี่น้องเอ้ยบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อมนีอกบกกะดีเนาะันองนากกดีนี่พี่น้องเอ้ยุ่นลูกได้ยังน้อย

พราะว่าจะหน่อยกบมูมูวานมูวานบดบัดตามท้างแตะบุมีท่างองอกได้บัดนี่ได้ยนท่างหอกเนนยันได้วานอยู่แหละพี่เอาไงต่อไปในอนาคตดได้มีแต่ว่าคือหาเงินหนักทำได้คือรุดคิดเอาไงรุดนาเห็นมันตั้มแล้วก็วา th นเอาบัดนี่จะเห็นยิมซีเพิ่นว่า คือบวว่านเอาไวจีดเนาะอยากว่านยุค hmm. พ mm ี hmm. mm ่น hmm. mm ้องแต่ว่าคือเห็นแค่ไหนหน้าเฮามันจะสูงแตว่าหน้าเพียงหน้าอ่างนะท่านนะโอ้ยว่านเลยพี่น้องเลยว่านแต่หัวปีงามคักวันยังจ่าหนึ่งว่านเฉยหย่าชี้หยาด้วยเล็บมันว่านทาไมด่าวันเฉยหย่าเลยสูบน้งท่อซับเได้เรื่องล่าจนทั่วเออ กันชวนนี่ชวนนี่ได้กินะเห็ดได้กินะไชีแล้วอทั้งละไทยสวนยังวานแล้วอ่ะีใช่ปะขไทยโอ้แตไทยแท้กยังยาสไทยแคคือไทคือแบบนี้เีน่าจออนั่นแหละพี่น้องเอหรออ้นานี่ยาคายาเ้อืมเ็ดได้าบริสิทธยา อย่ไม่ด้สี่ใหย่างไรพี่น้องมีแต่ปุ๋ยนะลักได้แต่ว่าขาดไม่ได้ขึ้นนี่คือเป็นคือเป็นปุ๋ยพี่น้องเลยเป็นปุ๋ยขึ้นมาหึงนขได้ไม่ออกได้สิเอาเงินให้มึงไปชื่อปลาเชือกคนเราเขาเขาแล้วเอาไปชื่อปุยแกมาป้าไอ้ตนขกเอาสร็จแล้วไอ้ชเปดะชิบเปนหไมั้ย

của thế nè, ô, bên non này đây mà nỉ, đất đây nhìn đây đây đi, cứ nằm đi, nằm nằm đấy งามคักเลยตอนนั si ้นพุ่นพี่น้องอ้ตนแรงเนาะตนแรงก็ว่าเฮาถ่ายคลิปคือสิอ่างามคักอยู่เนาะคือว่าน้องพ่อพี่น้องเอ้ยจังได๋ก็เป็นกําลังใจให้น่เด้อน้องพ่อพี่น้องนี่แหละเนาะอ่าซให้ซนาเฮาเอพี่น้องอ่านี่แหละคือเก่าเนาะ

นี่ไม่ใช่ไม่เอาว่าเลยมาจังบอเจ็บมือเลยเอาบ่าชมมือสิเอามาให้เจ้าเอาเหรอเอาว่าชมมือเอาบุชเอาบุชชมมือเพื่อนน่ะเพือนในทิมหอมบื่องเอามายังเป็นบุชชมมือแล้วชมมือคือทั้งเจ้าน่ะบัตรถึงน้าพุ่นมันขายนี่แหละ โอ๋เจ้าไปนานบ่พุ่นเจ้าน่ะบ่ได้ยากบ่พ่อมันยาวเนาะสมมือเครื่องมายังอยู่ถึงอือน้ํากเานี่คือชบมือพี่น้องเอ้ยโอ้บ่จิก็ลืมแต่เก่าก็ใช้อยู่ด้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่ได้ใช้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิหา้กนบ่ได้ด้แบบนี้เนาะมาด้จ้ะนะมับ่นี่อือดังจากดกขึ้นมาแล้วก็ปาไว้นีพี่น้องเอ้ยนี่เด้

เอ้านาะงพอพี่น้องเนาะคันโบไทยอ่าพอพี่น้องเย็บซี่กับโบหินคันโม่เบากับโบมวนพี่น้องเลยคนใดเดียวซีตั้งใจลบกล้าก่อนเด้อพี่น้องเด้อบันนี้ก็ได้เนาะตอนได้หาสมบัติก็ไดอืมได้หาสมบัติก่อนยังไปบ่วันแรกหน้าประสิทธิ์พนพี่น้องเอ้ยผู้เด็ดหนายงอยู่วันแรกใช่น้าประสิทธิ์เถิงรู้ได้หน้าเมย์พนนะหน้าเมย์พนนะเถียงนั่นแล้วเลย แม่บอกพยูวะ้ำไปโทรมาบอกเด้อวะหน้าแม่นนต้นหน้าต้นหน้านาพอหน้าแม่หน้าเกิดคนได้นี่แมนาเมียน้าที่เราเห็ดชมเอนี่ได้หน้าเห็ดชมเอนี่พุนทังน้าคูข้าผุนอันนี้ผ่นมาถ่นาซอยพอนี่ไปไปเียนี่นอันนี้แม่นี่เป็นหน้าพ่อพิ่อยู่นี่ได้ อยู่น่ะเมียได้เอ้าพี่น้องเลยจังไดก็คือว่ายได้พี่น้องเด้อเดี๋ยวสิโรก้าก่อนพี่น้องเลยจังไดก็ไม่ได้บาขอบุญขอบคุณพ่อพี่น้องดีสิบัตรสกุลทุกคนที่เข้ามาติดตามหบชมเพียงกระตังใจให้หน้าบริจิตตเองกับบริหลายเราพี่น้องเลยมีสามตะกะแต่ว่าโบอ่าได้บัตรดอกตลอปีก็ได้เนาะเออสิประมาณนี้ขอให้ดีมีแหงเด้อขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้อง